สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Xwythailand กันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับแฉดาว TikTok หน้าสวย ชีวิตติดหรูเบื้องหลังสุดฉาวโจรดีๆนี่เองนะครับหนุ่มโพสต์นะฮะแฉอดีตแฟนดาว TikTok นะฮะฉาวทำเดือดร้อนทั้งครอบครัวนะครับเบื้องหน้าเนี่ยชีวิตดีติดหรูนะฮะเบื้องหลังโจรดีๆนี่เองนะฮะเขาบอกว่าพอแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะฮะโพสต์ข้อความประกาศตามหาสาวดาว TikTok นะฮะรายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนเก่าเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนะฮะขโมยของก่อนหนีหายตอนนี้ทั้งบ้านเดือดร้อนหนักมากซ้ำคนคุยใหม่ยังทักมาบอกอีกว่าไปหาเขาไม่พอยังไปขโมยเงินในกระปุกออมสินอีกโอ้โหถือว่าแย่มากๆเลยนะครับวันพุธที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะที่ผ่านมาผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความว่าตามหาคนหายครับพอดีน้องคนนี้ขโมยเงินกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะสร้อยทองอีกสองบาทหนึ่งเส้นแหวนอีกห้าสิบสตางค์หนึ่งวงนะฮะและแหวนเพชรมูลค่า หกหมื่นห้าพัน บาทอีกนะครับพระเลี่ยมทองอีกห้าองค์จี้กับสร้อยทองสองสลึงนะฮะแล้วเขาบอกว่าผมพอแล้วครับกับผู้หญิงคนนี้รักมากเจ็บมากจริงๆนะฮะจากนั้นนะฮะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้โพสต์อีกว่ายังไม่เจอตัวนะครับตอนนี้อยากฝากทุกคนที่เห็นโพสต์นี้ใครพบเห็นนางสาวพลอยณภัสสิริวัลนะฮะหรือเจอรถทะเบียนเจ็ดกไก่พพานหนึ่งสามสี่เก้านะครับตามรูปภาพที่ผมลงรบกวนติดต่อมาหาผมหน่อยนะครับตอนนี้ครอบครัวผมเดือดร้อนมากลักจริงคือลักขโมยครับโอ้โหถือว่าแรงนะเสียแรงที่เคยให้เข้ามาอยู่ในบ้านร่วมกับเป็นครอบครัวนะฮะพฤติกรรมและความคิดไม่มีช่วงไหนที่คิดได้เลยตั้งแต่เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับเงินทองของคนในบ้านเนี่ยหายเกลี้ยงนะฮะแต่ด้วยความเชื่อใจคนในบ้านไม่เคยคิดว่าเป็นคนในนะฮะคิดว่าเป็นคนนอกมาตลอดของที่หายก่อนที่จะมีการลักขโมยครั้งนี้นะฮะคือสร้อยทองพี่ชายแหวนทองแม่เงินในกระเป๋าผมนะฮะในวงเล็บว่าเงินในกระเป๋าผมหายบ่อยมากผมพูดกับแฟนเสมอว่าเงินผมหายไปไหนนะฮะย้ำว่าบ่อยมากๆตอนนี้เท่าที่ลองคำนวณดูผมว่าน่าจะเป็นมันไม่ใช่ใครก็มันนี่แหละครับตอนมีปัญหานะฮะมาขอความช่วยเหลือขอให้เอารถพี่ชายไปรีไฟแนนซ์ให้หน่อยโกหกบอกว่าถอยรถชนคนอื่นตอนทำงานแม่ผมรักและสงสารเอารถไปรีไฟแนนซ์เอาเงินมาให้แต่จนตอนนี้เขาก็ไม่ติดต่อส่งผ่อนมาเลยนะครับทั้งที่ตอนแรกรับปากอย่างดีว่าจะส่งผ่อนทยอยให้ทุกเดือนแต่ตอนนี้ก็หายเงียบนะฮะแต่ความจริงเท่าที่ทราบคือไม่ได้มีการชนลูกค้าแต่อย่างใดด้วยนะครับแต่เป็นการขโมยของมาอีกทีนึงจนเขาเนี่ยมาเอาเรื่องอีกนะฮะ จริงๆแล้วไม่คิดอยากจะโพสต์ถึงมันเลยอยากเจอแล้วก็จับตัวให้ได้แค่นั้นจริงๆนะฮะโอ้โหถือว่าพฤติกรรมแย่มากๆนะฮะผู้หญิงคนนี้แต่วันนี้นะฮะล่าสุดทองผมที่อยู่ที่คอแท้ๆปกติจะถอดวางไว้แค่ตอนนอนนะฮะวันนี้แม่มีความจำเป็นเลยต้องเอาทองผมไปขายสรุปร้านบอกว่าทองปลอมอีกนะฮะร้านที่ผมเอาไปขายคือร้านที่ผมซื้อทองมานะโอ้โหถือว่าแย่มากนะฮะสภาพหนักกว่าขโมยคือมึงมีสับวางนะฮะสับเก่งนึกว่านักบอลคือมึงเลยไอ้พลอยนะฮะไม่รู้ว่าสับเปลี่ยนตอนไหนให้กูหลงใส่ทองปลอมมาตั้งนานก็ว่าทำไมช่วงหลังเหงื่อออกแล้วคันคอไอ้เวรมั่นใจว่ามันแน่ๆที่สับเปลี่ยนทองจริงกับทองปลอมเพราะมันเหลือทองแค่เส้นนี้ไว้ที่มันไม่เอาไปนะครับผมยังพูดกับแม่เลยว่าถ้าเดือดร้อนเนี่ยให้เอาทองของผมไปขายเอาเงินมาหมุนได้ไอ้คนนี้เขาสงสัยว่าหยิบไปหมดแล้วทำไมเหลือเส้นนี้นะฮะก็คือเส้นนี้เป็นทองปลอมนั่นเองนะฮะสัญญาเลยว่าจะตามตัวให้เจอให้ได้นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอนะฮะเพราะมีทั้งรูปถ่ายทะเบียนรถอะไรทุกอย่างนะฮะแอดมินคิดว่าน่าจะเจอแน่นอนนะครับคนที่เขารักเอ็นดูพ่อแม่พี่ชายผมมันยังกล้าทำขนาดนี้ใครคิดจะคบต่อไปดูดีๆนะระวังจะกลายเป็นมิจฉาชีพก่อนที่จะเกิดเป็นมิตรภาพนะครับคิดว่าชีวิตนี้ไม่น่าจะมีใครสอนมึงให้ดีขึ้นได้แล้วจริงๆนอกจากทัณฑสถานหญิงนะครับโอ้โหอันนี้เขาก็แบบพูดแบบหมดความรักกันเลยทีเดียวนะครับใครพบเห็นหรือเจอคนที่คล้ายในรูปเห็นอยู่แถวไหนรบกวนแจ้งผมหน่อยนะครับอย่าเอาคนแบบนี้เข้าคุกจะได้ไม่อยู่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแบบที่ครอบครัวผมจะโดนอีกขอบคุณครับที่ผมโพสต์เพราะผมสงสารแม่สงสารพ่อนะฮะสงสารครอบครัวผมที่จะต้องมาหมดกับคนคนนี้นะฮะผมไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นแต่อย่างใดผมแค่ต้องการให้มันได้ชดใช้ในสิ่งที่มันทำนะฮะทองเส้นสุดท้ายที่มันเหลือไว้ให้คือความหวังของครอบครัวผมแต่สุดท้ายก็โดนหลอกเหมือนเดิมนะฮะทุกวันนี้ผมไม่เคยนิ่งนอนใจผมพยายามตามหาและพยายามติดต่อทุกช่องทางกับตัวเองว่าต่อให้เวลาผ่านไปแค่ไหนผมก็จะไม่ลืมเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมถ้าให้รวมหรือพูดถึงความเสียหายผมพูดได้เลยว่าเกินครึ่งล้านแล้วนะครับถ้าจะให้ผมนั่งเฉยๆหรือไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรเลยผมคงทำไม่ได้หลายๆครั้งก็จะให้โอกาสแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเอามาทำลายมันซะเองนะฮะล่าสุดคนคุยใหม่นะเขาแจ้งมาว่าไปหาเขาไม่พอไปขโมยกระปุกออมสินทองของเขาอีกตอนนี้หนีอีกแล้วโอ้โหถือว่าแย่มากๆนะเขาบอกว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มีคนคุยใหม่นะฮะแล้วก็เขาไปขโมยกระปุกออมสินกับทองของคนใหม่อีกแล้วด้วยนะครับเขายังพูดต่อนะฮะและได้โพสต์ในช่องคอมเมนต์อีกต่อว่าผมขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะครับผมได้มีการแจ้งตำรวจแล้วแต่เหมือนว่าคดียังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดหากท่านใดมีคำแนะนำสามารถทักแชทหรือตอบคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบกลับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคนที่ช่วยแชร์ล่วงหน้านะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจาก อีซอขยี้ข่าวสามนะฮะอันนี้จริงๆแล้วแอดมองว่าน่าจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้มีทั้งทะเบียนรถรูปถ่ายหมดแล้วนะครับน่าจะตามตัวไม่ยากแต่ว่าไม่แน่ใจว่ารถนี่เขาไปขโมยของใครมาหรือว่าไม่ใช่เป็นชื่อรถเขาอีกหรือเปล่านะครับยังไงก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างอื่นเดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอครับวันนี้ Xwythailand ฝากแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ